ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเข้าสู่งานมอบรางวัลสำหรับลูกค้าผู้โชคดีนะคะ ในแคมเปญแจกเบนซ์แจกทองมูลค่าร่วมกว่า สี่ ล้านบาท
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง หก ท่าน ขอบพระคุณมากครับที่เลือก Mercedes-Benz เรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นสินค้านะครับ รถยนต์ บริการทางการเงิน บริการประกัน แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับท่าน
รางวัลรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่น ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Line มูลค่า สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท
รู้สึกยินดีและก็ดีใจนะครับ ขอบคุณ Mercedes Mobility ครับที่ได้มอบรางวัลและก็สิ่งดีๆให้กับผมครับ การซื้อขายครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้ใช้บริการของ Mercedes Mobility ครับได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็วครับ Mercedes Mobility บริการได้ดีมากครับ
รางวัลต่อมาเป็นรางวัลทองคำแท่งนะคะ หนัก สิบ บาท มูลค่า สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท
ดีใจมากค่ะ ครั้งแรกที่ได้รับข่าวดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
และทองคำแท่งหนัก ห้า บาท มูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท